ดูต่อเลยค่ะลูกนะคะเพราะฉะนั้นวัยรุ่นชอบคอมมากกว่าทีวีค่ะนะคะ 36% agreed vs 29% for the total population นะคะ vs มาจากคำว่าปะทะว่าอะไรนะคะเด็กๆคะ ver อะไร versus นะ 29%นะคะจากประชากรทั้งหมดค่ะ อะไรแปลว่าประชากรคะเด็กๆคะ pop อะไร population total คือประชากรโดยรวมหรือประชากรทั้งอะไร ทั้งหมดนั่นเองค่ะนะคะอ่านต่อค่ะลูกเขาบอกว่า only 25% of 35 to 44 year olds said the computer competes ค่ะ มีเพียงแค่ 25%เท่านั้นของคนอายุ 35-44 นะคะที่กล่าวว่าคอมพิวเตอร์นั้นสู้ได้ น้องๆคะใช้คำว่า only only นะคะ keyword ค่ะ เป็นนะคะกุญแจสำคัญที่ทำให้เรารู้ว่านะมีเพียงแค่นี้เท่านั้นเอง แปลว่ามันเป็นจำนวนที่น้อยหรือมากคะ25 เนี่ย น้อยฉะนั้นคนส่วนน้อยของกลุ่มวัยกลางคนนะบอกว่าคอมพิวเตอร์สู้ได้ เด็กๆคะประโยคนี้แปลว่า คนวัยกลางคนชอบดูทีวีหรือชอบเล่นคอมพิวเตอร์มากกว่า ชอบดูทีวีมากกว่าดีจริงป่ะเพราะมีเพียงส่วนน้อยแค่ 25%เท่านั้น ที่บอกคอมพิวเตอร์สามารถแข่งขันได้นะคะ